สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสาธิตการเปลี่ยนแปลงวิดีโอหรือว่าแปลงไฟล์นะครับ ผมมีโปรแกรม Format Factory นะครับ ตัวนี้ครับดาวน์โหลดจาก Google โอเคนะครับ เข้าไปนะครับ ใครที่ยังไม่เป็น มาตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าวิดีโอนะครับ มีคำว่าวิดีโอ เราจะดูนามสกุลนะครับ เราจะเอาอะไรวิดีโอ เปลี่ยนแปลงของวิดีโอเป็นนามสกุล MP4 หรือว่า AVI หรือ 3G แล้วแต่เราจะเอาไปใช้ในทางไหนครับ สมมุติว่าผมจะเอาทั้งหมดไปที่ AVI ผมก็กดทั้งหมดไปที่ AVI ตรงนี้นะครับ เราก็เพิ่มแฟ้มนะครับ ก็คือเอาแฟ้มที่เราจะเข้าไว้ คือเราก็ในเครื่องเรามีอะไรบ้าง เราก็เอาเข้ามานะครับ สมมติผมเอามานะครับหนึ่งไฟล์ ดูนะครับ ตรงนี้คือปลายทางที่เราเก็บไว้นะครับ โอเค เราก็ตกลง ก็เริ่มบันทึกนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ 79 เมกะไบต์นะครับ แปลงทั้งหมดไปยัง AVI แล้วก็ขาออกนะครับ ขาออกของผม ชื่อนะครับ แล้วก็เริ่มสตาร์ทนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูขาออกไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ